สวัสดีครับผมดีเจน้ำพุแม่สอดครับ วันนี้กิจกรรมของเด็กๆจิตอาสานะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โรงเรียน ก็จะมีโรงเรียนแม่สอด โรงเรียน บุญญาวาสแล้วก็โรงเรียนวัดมณีไพศาลเพื่อมาทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีสู่สากลก็คือมาทำความสะอาดศาลสมเด็จ โครงการนี้มีมาตลอดครับ แต่ส่วนมากจะออกไปทางนอกเมือง อย่างเช่นแบบสร้างห้องสมุดครับ แล้วก็ ช่วยน้ำท่วมต่างๆครับหลายๆอย่างครับที่เราทำกันอยู่ครับโครงการนี้เกิดขึ้นมาจากจิตอาสาของน้องโรงเรียนสับครับพอดีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราไปออกอาสาด้วยกันที่ขุนพะวอครับแล้วก็เกิดคิดว่าเราน่าจะตั้งชมรมของเราขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆเราก็สามารถทำให้คนอื่นได้รู้ว่าเราสามารถช่วยคนอื่นได้เหมือนกันครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราก็มีตลอดครับสามารถเข้าร่วมได้เลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับทุกอย่างฟรีครับมาทำดีกับสังคมกับเราดีกว่าครับติดต่อได้นะครับไม่เป็นช่องทางทาง Facebook ครับมีนะครับก็พิมพ์ไปเลย Smile Cub นะครับ Smile Cub จิตอาสาแม่สอดนี่แหละครับ